โอ้ดูแต่ละนาง ไปไหนกันเนี่ย
มีอยู่สองคน
มีอยู่สองคน วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อ่าเชิญครับเชิญเชิญ ครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมอันฟาฮัดนะครับเรามาร่วมงานโนรีแกกะขึ้นเปลนะฮะหลานของ บางแอกับพี่มีนาเจ้าของโรงแรมนี้นะครับ ไปครับเราเข้ากันอะไรกัน
ไปไปไปติดตาม
โอ้หลวงพี่ อ๋อลอหลวงพี่เราไม่พบนานบายดีนะ ครับสวัสดี สวัสดีครับ
ไปกันเลยกันเลยกันเลย
อ่าลูกอ่อนเสียแล้ว อ่าลูกอ่อนเสียแล้วนี่ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดิ โอ้น่ารักจังเลย ตาแป๋วเลย ดิดิดิยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เอาไหนเอาไหนเอาไหน เนี่ยดาวเนี่ยดาวพี่น้องเราพี่น้องเซ่นี่มันจะต้องพร้อมนะ อันนี้มันจะต้องพร้อม
สวัสดี บังนาบี สวัสดีอ่ะ โลตลอดจะมาอี ผมมัน
ไม่น่าเหรอ
เอาไปเอาเลยเหรอ
ไม่ได้
รางบัตรนะครับอดีตรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะฮะ อ่านี่นะครับไปของงาน อืมอยู่เป็นเตดเลย
เอออยู่เต้นแกใช่ ใช่เมื่อใช่ใช่
อืม ก็ยกขึ้นกัน ฮะ สลามอะลัยกุม
ครับ
เฮ้ยติดเดียบคนนะเบ้อ
สลามอะลัยกุม
อัลลอฮ์คนนี้ทั้งหมด
นี่ว่าลงเล้งมั่งอย่าง
นี้เนี่ยมาชาอัลลอฮ์เอ้ยให้เรามาดู
ตื่นมานานแล้ว
มานานดักบักดักบัก
บุฟเฟ่นะครับตักกันเอาเอง
มันยังไม่หลงเกลือ
นะ
ยังไม่หลงเกลือ
หลกเกลือนะดีไม่มีโดกไม่มีกลาง เออกินง่าย
ก็หลงมานั่น ได้ดูเพื่อได้กินเนี่ย
นั่นเลย
แม่ยิ้มนะคะ
อ๋อนี่เจ้าบ่าว ไปแบบต่างประเทศได้ไม่เคยไป
واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آتنا اللهم اغفر لنا من
آمين.
عذاب الآخرة يا رب العالمين.
آمين آمين.
لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته
آمين.
إلا قضيته. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
โอเคนะครับมันก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันต่อนะครับที่โรงเลี้ยง
น้องยายกินข้าวหรือไม่
เพิ่งมาเลยแจ๊คคุณนาย
มาค่ะ ควงลูกบ่าววันนี้ควงลูก
เออควงลูกบ่าว เออ
ได้หลาย
เออ อย่าไปยอม เออ ก็บอกแล้วนั่นอย่าเดี๋ยวรอรอลูกบ่าวเรากลับมาก่อนเถอะ เอองานนี้เอาคืนใช่ไหมงานนี้เอาคืน ไปหรือไปไปยืนกำลังไปเลยไปไปไป
เราติดตามอยู่วันนี้ได้เข้ากล้องแล้ว
เจอตัวจริงพี่เกอร์พี่เหลี่ยมแล้ว
อ๋อพี่เกอร์ใช่ไหมติดตามอยู่ใช่ไหมอ่าวันนี้ได้อยู่ในกล้องแล้ววันนี้
ใช่ติดตามตลอดเลย
เอานะเอานะ
เอาไปไหม
ฮะทำไมเขาติดตามอยู่เหรอ
ใช่เขาติดตามเธอตลอดเลย
เหรอไหนคนไหน
นี่นี่เขาติดตามตลอดโอ้เสียดายน่าเสียดาย
มาเลยมาตามใจนี่น้องน้องก็อยู่นี่ น้องน้องสาว
มาตาก็รอพี่อยู่มาเร็วไปไปสตาร์ทรถมาเลย
กำลังยกไปกลับนะ
ก็ไปเยี่ยมเด็กที่รักมากถึงกินได้เลย
อ่ามีคนหาวนอน แม่งานก็ออกไปเสียงดังนู่นนอน
พี่หน่อยว่าอะไรก็ช่วยบอกมันช่วยทุกวัน
ว่ามือมาก็อยู่ช่วยหรอก
เออว่ะเออตัวน้อยจะมา
หลังหน้าเปียไม่แต่ก็ว่าอยู่ช่วยมันก็คือ
คือ
ลูกสาวของแม่ยาย
เออ
เออช่วยเราไปเล่นเนี่ยไหนไปโน่นไหนโน่นไหน
เรา บังก็ไปยืนเฝ้าอยู่นะครับ ไม่ยอมปล่อยแล้ว อ่ามีคนแอบ แอบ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 เราแอบเราแอบ
เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์วัตุว่าบะคุณนายกันนะคะ
มายังมายังมายัง เดี๋ยวเราก็เราตาเอ
อะไรเก็บภาพ
มาหลังดังกว่ามาเขียวมา
เออนี่อะไร
เปิดเปิดเปิด
โอ้โหองุ่นใส่มัด ใส่มัดอะไรวะใส่มัดกัสใส่มัดปลัดไม่รู้เลยเอาเอายืนตรงนี้ตรงนี้สักลูกเอาหนึ่งสอง นะ ตรงนี้ฮะเอา ฮะ
เนี่ยอึ้งไปไหนพี่น้อยอะไหนพี่น้อย
ไฟสวยมาก เอาเอาท่าเห็นไฟใช่ไหม เอาเลยนะเลยนะ
บ้ามันแล้วจะไม่ตายแต่เบบี้
เบบี้นี่แล้ว
กอดหมีด้วยได้ไหมอะพี่สาวเอาหมีมากอดเลย ไปตั้งตาบาติเรามาตา อยู่ไปตั้งตาบาติไปตั้งตาบาติเรามาชาลอ น้องอยู่อยู่มาเล่มันแค่พาง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อุ้ยยูทำไมชอบจับหมี
เป็นผีหนูไหมเป็นผีหนูไหม
ทำไมหมีหนูใหญ่ใหญ่ หมีหนูตัวเบ้อเริ่มเลย
มาหน่อยทำเองเหรอเสื้อ
ว่าไงจ๊ะ
รอด้วย
รอด้วย
ฉันแหละจ้า
น่าจะเอา ตรงนี้วะตรงนี้วะตรงนี้วะมา
ไปไปลากกันไปลากกันไป ตรงนี้ตรงนี้เหรออ่า
เนี่ยปลาเนี่ยร้อยนะ
โลไปหมด
เอาเลยค่ะไม่เปลี่ยนไม่ถูกเอาค่ะ
เราไม่อยากตามคงเพราะเราไม่ชอบเจ้า รู้จัก
อร่อยมาก
ปลาพงนี้รู้สึกว่า
แต่ว่า
ชื่ออะไรมีปลาพงนะคะ
แต่ว่าในจานแกงเพะ
แล้วแล้วคนนี้ทำไมไม่กินปลากระพงอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรไม่ชอบปลาพง
ไม่ชอบชอบ
ไม่ชอบเจ้า
ชอบปลาพง ไม่ชอบเจ้าของ
ไม่ชอบเจ้าของ
นั่งใกล้ๆทำไมไม่ถองให้ร่วงตกเก้าอี้อี้
จริงป่ะ มาแล้วจริงไหม
โอเคไหม
นั่งหู
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้รู้ไหมมารู้ไหม
คนฝีมือถ่ายยังไงก็สวย
เดี๋ยวกันตาหน้า
โอ้โหก่อนจะได้ มันเล่นไอ้ของมันอยู่แบบช่วยว่าเผื่อน คนอื่นช่างมันก็มันมันเล่งไปมันอย่างเดียวมันตั้มเบื่ออะไรก็มันบอกเห็นว่ามันช่วยมันกดปักเดียว เออ นั่นเห็นไหมดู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 เอาเอาลงปรับเลยปรับเต็มตา เอาดูภาพเต็มนี่ ดูภาพเต็มนี่ เอออะไรมันเด่นว่าเผื่ออยู่ตรงกลางนู้นอี
บ่มันคามันเลย
ไปไปก่อนไปตามไป
ไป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 โอเคไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะ
เข้ามาหรอเข้าไป
มาได้ลูกกับน้องมาเร็ว น้องมา
นั่น
สองสาวเลยถ่ายรูปสองสาวเลย
เอาตรงนี้เหรออ่านะ มา
ไม่เป็นไรอยู่ต่อก็ได้ กินครบทุกอย่าง
เออถ้าเราอยู่โต๊ะนี่เราอาจจะได้รอบสองรอบสาม อ่ะไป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 
บ๊ายบาย
มาสู้อยู่ไปนะ
โอเคไปไปแล้วจ้าไปแล้วไปไป
พี่เลี้ยงไปแล้วนะ
โชคดีนะแล้วไม่เจอกัน
โอ้
เห็นไหมอะไรเนี่ย
เห็น
เออก็ยกให้เดี๋ยวคน
เธอทำอะไรฉันเห็นหมดแหละ
ท่านจังก็คุณจังมา
ให้อวยอวยพรให้ตัวเล็กหน่อยอ่ะเราอวยพรตรงนี้แหละหน้าโรงแรมนี่แหละ
ให้ตัวเล็ก
สุขภาพแข็งแรง
อ่าฮะ เป็น
เป็นเบาที่ดีและเป็นลูกที่ซอและ
อืมแล้วก็
แข็งแรง
เลี้ยงง่ายโตไว
โตไวๆและเป็นเด็กที่ฉลาด
ๆโอเค
ประหยัดประหยัดจ่ายตังค์อย่าเยอะ
โอเค
ใครสอนใคร
เออเธอพูดอย่างนี้รู้ไหมมีคนสะดุ้งหลายคน ไอ้เรื่องที่ว่าอย่าจ่ายตังค์เยอะ
ตามไปลงเขาอะไรนะ
อืม นนยังมาจอดรออีก
ตามไปตามไปเลย
โอเคนะครับ เราก็คงต้องร่ำลากันตรงนี้นะฮะหน้าโรงแรมสวยๆนะครับ อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย